กระสุนเหี้ยมทะลวงอกหญิงชราเจ้าของร้าน กระเด็นฟุบในร้าน ประเด็นสังหารมาจากเงินกู้ รับซื้อเช็ค หรือฟ้องลูกหนี้จอมเบี้ยว รายการสังหารประจำวันของประเทศไทยอีกราย ที่ท้าทายฝีมือตำรวจเมืองตรัง มือปืนบุกเดี่ยวจ่อปืนระเบิดอกหญิงชรา เจ้าของร้านชำตระกูลดัง ในร้านหลังตลาด ก่อนนี้มาขึ้นรถ กวาดเงินในลิ้นชักยัดใส่กระเป๋าทำหล่นเรี่ยราด ตำรวจสอบพบชนวนสังหาร มาจากเรื่องเงินกู้และฟ้องเช็ค ตำรวจใหญ่รุดสอบปากคำพยาน กำชับให้เร่งสืบสวนคดี ผู้กำกับสั่งแบ่งชุดสืบสวน ล่าตัวมือปืนเหี้ยมโดยด่วน บ้านเมืองเราทุกวันนี้ ไม่รู้ว่ามันถึงยุคทมิฬกันหรือเปล่า เพราะข่าวคราวที่ออกมา มักจะเข่นฆ่ากันได้ทุกวี่ทุกวัน ฆ่าไม่เลือก ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนชรา ฆ่ากันไม่เลือกสถานที่ ไม่สนใจว่าชาวบ้านจะรู้สึกอย่างไร ไม่มีการเกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง การเข่นฆ่าที่ทำท่าจะเป็นแฟชั่นรายวันในบ้านเมืองเราขณะนี้ มีให้เห็นไม่เพียงแค่จังหวัดเดียว มันเกิดขึ้นหลายภาคหลายจังหวัด อย่างรายนี้เกิดขึ้นที่ภาคใต้ ดินแดนของคนถือศีลกินเจ รายการฆ่าต้อนรับตรุษจีนที่โหดเหี้ยม เกินกว่าจะเป็นมนุษย์ และก่อนที่เรื่องราวการสังหารจะปรากฏให้เป็นที่อกสั่นขวัญหายของชาวบ้าน บ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่ร้านค้าในตลาดเมืองตรังกำลังแน่นขนาดด้วยผู้คน ซึ่งออกมาจับจ่ายซื้อสินค้า บ่ายวันนั้น ด้านหลังตลาดกลางเทศบาลเมืองตรัง ซึ่งมีห้องแถวครึ่งตึกครึ่งไม้สองชั้น เรียงรายเปิดขายสินค้าประเภทของชำ หรือที่ชาวจีนเรียกกันว่าร้านขายโชห่วย แน่นขนาดไปด้วยประดาสารพัดแมลงที่บินว่อน ส่วนผู้คนนั้น พากันกลับไปนอนที่บ้าน หลังจากเดินมาซื้อของกันคนละไม่กี่ร้อยบาท เสียงปึงปังโครมคราม ก็พอมีปลาปลาย ซึ่งเป็นเสียงแม่ค้าในตลาด ฟาดฝีปากปะทะคารมด้วยสัมบัติสำนวน รถที่วิ่งปูเลงปูเลงตามถนนซอยหลังตลาดบ้าง เสียงหมาเห่าขู่แย่งกระดูกหมู ที่เจ๊กิมหอทำหล่นจากเขียง มากองแมะอยู่ที่พื้นบ้าง และนี่คือภาพความเป็นปกติของตลาดกลางเทศบาลเมืองตรัง และบ่ายวันนี้เอง ที่ความไม่ผิดปกติของตลาด มาสอดแทรกท่ามกลางความเป็นปกติ บริเวณหลังตลาดเทศบาลกลางเมืองตรัง เปรี้ยง เสียงปืนที่ดังขึ้น ไม่มีใครให้ความสนใจกับเสียง เพราะมันเป็นเสียงปกติที่ได้ยินกันบ่อยในตลาดเมืองตรัง และตามถนน เพราะมันเป็นเสียงระเบิดออกมาจากท่อไอเสียของรถสามล้อเครื่อง หรือภาษาชาวกทมเรียกกันว่ารถตุ๊กตุ๊ก แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงรถตุ๊กตุ๊ก อย่างที่ชาวบ้านร้านตลาดเข้าใจ และนี่มันคือความไม่ปกติของตลาด ที่เข้ามาสอดแทรกความปกติ หลังจากเสียงปืนดังไม่นานนัก ชายผิวคล้ำร่างสูง ใบหน้าบ่งบอกว่าเป็นคนกล้าชีวิต และผ่านการต่อสู้มาอย่างโชคโชน ในชุดกางเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ต เดินออกมาจากร้านโชห่วย ในย่านห้องแถวหลังตลาดร้านหนึ่ง มาขึ้นรถจักรยานยนต์ขับออกไป แม้รถจะวิ่งไม่เร็วนักแต่ความเร็วของรถแบบผู้หญิงที่พบเห็นมันบ่งบอกว่า รถคันนี้บิดกันสุดแหน ช่วยด้วยแม่ถูกยิงท่ามกลางเสียงหวีดร้องขอความช่วยเหลือเด็กสาวกลุ่มหนึ่ง ช่วยกันหามร่างโชกเลือดของหญิงชรา ออกมาขึ้นรถที่จอดรอรับผู้โดยสารอยู่แถวนั้น แล้วความโกลาหล มันก็เกิดขึ้นในย่านหลังตลาดเมื่อผู้คนและบรรดาพ่อค้าแม่ค้า พากันยืนออมุงดูกันอยู่หน้าร้านโชห่วยแห่งนั้น สารวัตรครับได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่ามีคนถูกยิงมาตายที่โรงพยาบาลครับ ร้อยตำรวจตรีสุรเดชกระจ่างรองสารวัตรสืบสวนสอบสวน ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นนายร้อยเวรรีบเข้ามารายงานให้พันตำรวจตรีประวัติภูลวงศ์สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตรังทราบจากนั้นจึงได้รายงานให้พันตำรวจโทสันทวัฒน์ไทยวัฒน์ สารวัตรใหญ่พันตำรวจเอกปรีชาแสงวันผู้กำกับการตำรวจจังหวัดตรังพันตำรวจโทเพิ่มทองหนูรองผู้กำกับทราบจากนั้นกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรถไปยังที่เกิดเหตุและโรงพยาบาลจังหวัดตรังตามที่ได้รับแจ้ง กำลังตำรวจจากกองเมือง และกองกำกับรถมายังที่ร้านโชห่วยแห่งนั้นซึ่งอยู่หลังตลาดกลางเทศบาลเมืองตรังตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังซึ่งเป็นร้านค้าของนางสุดาอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าหน้าที่ตำรวจพบกองเลือดอยู่ที่พื้นบริเวณข้างเก้าอี้ภายในร้าน จึงถ่ายรูปทำแผนที่เกิดเหตุจากนั้นจึงรีบนำกำลังไปชันสูตรพลิกศพผู้ตายที่โรงพยาบาลจังหวัดตรัง พบผู้ตายถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดเข้าที่บริเวณหน้าอกหนึ่งแห่ง กระสุนทะลุด้านหลังต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนที่นางสุดาจะถูกคนร้ายยิงถึงแก่ความตาย ตอนบ่ายในวันที่เกิดเหตุขณะที่นางสุดากำลังนั่งที่โต๊ะภายในร้านขายของชำ คนร้ายอายุประมาณสามสิบห้าปีสวมกางเกงยีนใส่เสื้อแจ็คเก็ตรูปร่างผิวคล้ำเดินเข้าไปในร้านบอกกับคนในร้าน ทำทีจะซื้อนม แล้วเดินเลี่ยงไปที่โต๊ะซึ่งนางสุดานั่งอยู่ เมื่อคนร้ายส่งเงินให้นางสุดารับเงินเตรียมจะทอนเงินคนร้าย มันจึงถือโอกาสชักปืนจ่อยิงบริเวณหน้าอกของนางสุดาหนึ่งนัดจนนางสุดากระเด็นตกจากเก้าอี้มานอนฟุบอยู่กับพื้นจากนั้นคนร้าย จึงคว้าเงินในลิ้นชักออกมาใส่กระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตปึกหนึ่งซึ่งเป็นแบงค์ย่อยและแบงค์ร้อยปนกันแล้วออกจากร้านมาขึ้นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิสีน้ำเงินแบบผู้หญิงขนาดเจ็ดสิบซีซีซึ่งพวกคนร้ายติดเครื่องรออยู่ไม่ห่างจากร้านของนางสุดาแล้วขับรถหลบหนีไปตามเส้นทางแยกไปอำเภอกันตังอำเภอปะเหลียนในระหว่างที่ขับรถหลบหนี เศษแบงค์ย่อยจำนวนหนึ่งซึ่งคนร้ายยัดใส่กระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตหลุดออกมากระจายอยู่บนพื้นถนน ชาวบ้านในบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุจึงพากันเก็บเงินที่คนร้ายทำหล่นจนแตกตื่นต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบสวนขยายผล เพื่อคลี่คลายคดีสังหารนางสุดาพบประเด็นที่เป็นชนวนสังหาร นั่นคือเรื่องเงินกู้ ซึ่งนางสุดาผู้ตาย นอกจากจะเปิดร้านขายของชำแล้ว ยังออกเงินให้กู้อีกด้วย และอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพุ่งประเด็น และมีความมั่นใจว่า อาจจะเป็นชนวนสังหาร คือประเด็นผู้ตายรับซื้อเช็ค และมีการฟ้องร้องคดีเช็คอยู่หลายใบ ซึ่งอาจจะมีบางรายที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รู้ โดยผู้ขายเช็ค อาจจะเป็นผู้มีอิทธิพล และมีชื่อเสียงในสังคม เมื่อถูกขู่ฟ้อง จึงเกรงจะเสียชื่อ และเสียหน้า คิดว่าผู้ตายดูหมิ่น จึงจ้างมือปืนมาสังหารเพื่อล้างหนี้ดังกล่าว และจากการติดตามสืบสวนคลี่คลายคดีสังหารนางสุดาในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แยกการสืบสวน และติดตามร่องรอยเพื่อคลี่คลายคดี โดยรวบรวมรายชื่อรูปถ่ายบรรดาผู้ต้องสงสัยว่าเป็นมือปืน และรายชื่อเจ้าของรถคันต้องสงสัย เพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวน คลี่คลายคดีนี้โดยเร็ว ทางด้านพลตำรวจโทพิงพันธ์ เนตรรังสี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรสี่ หลังจากได้รับรายงานเหตุ ก็ได้รุดมายังที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตรัง และกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง จากนั้นจึงเดินทางไปตรวจที่เกิดเหตุ และสอบปากคำนางสาวสุภาพร อายุ ยี่สิบ ปี บุตรสาว และพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ จากนั้นจึงมาร่วมประชุมให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อเร่งสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีโดยเร็ว และรายงานข่าวล่าสุด กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทราบเบาะแสของคนร้ายจากลักษณะรูปพรรณและเตรียมออกหมายจับกุมผู้ต้องสงสัยว่าเป็นมือปืนรายนี้แล้ว ทางด้านพันตำรวจเอกปรีชา แสงวัน ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ได้เปิดเผยว่า สาเหตุการตายอาจจะมาจากกิจการการเงิน เงินกู้อาจจะมี ผู้ตายไม่มีกิจการผิดกฎหมาย ตอนนี้เรากำลังสอบสวนอยู่ ยังไม่สอบญาติคนตาย เพราะกำลังอยู่ในระหว่างโศกเศร้า คนร้ายประสงค์ต่อชีวิต มากกว่าประสงค์ต่อทรัพย์ ส่วนมือปืน ดูจากอาวุธที่ใช้และวิธีการ ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นมือปืนรับจ้าง คดีนี้ผมสั่งกำชับให้เร่งดำเนินการสืบสวน การทำงานเราแบ่งออกเป็นสองชุด คือชุดสืบสวน มอบหมายให้พันตำรวจโทเพิ่ม ทองหนู รองผู้กำกับรับหน้าที่ และชุดติดตามคลี่คลายคดี มอบให้ พันตำรวจโทสมพงษ์ สถาพรพงษ์ รองผู้กำกับเป็นหัวหน้าชุด คนร้ายไม่ได้เอาเงินไปโปรยตามถนนอย่างที่หลายคนเข้าใจ เพียงแต่คนร้ายรีบร้อนเอาเงินใส่กระเป๋า และแบงค์ย่อยร่วงบนถนนประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท คนร้ายได้เงินไปไม่ถึง สามพัน บาท แล้วจะเอาไปโปรยทำไม ทางด้านพันตำรวจโทสันทวัฒน์ ไทยวัฒน์ สารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตรัง ได้เปิดเผยว่า คดีนี้เราไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้กำชับให้สืบสวนหาข่าวทุกสาย เพราะผู้บังคับบัญชาได้สั่งการกำชับตลอดเวลา ปกติคดีแบบนี้ไม่ค่อยมีในท้องที่ผม วันเกิดเหตุที่เราติดตามคนร้ายไม่ได้ เพราะไม่ทราบเส้นทางหลบหนีจะไปเส้นใด ถนนที่คนร้ายใช้หลบหนี สามารถแยกไปได้สามสายและกว่าเราจะทราบเรื่องคนร้ายก็ได้หลบหนีไปแล้วและในวันเกิดเหตุ กำลังของเรากำลังออกติดตามการลักลอบขนสินค้าหนีภาษีอยู่ด้วยและจับได้ของกลางจำนวนหนึ่ง ครับนี่ก็เป็นอีกรายของแฟชั่นการสังหารในบ้านของเราซึ่งเกือบจะเป็นเหตุการณ์ปกติประจำวันของบ้านเมืองและคดีสังหารนางสุดาในครั้งนี้เราเชื่อมั่นในฝีมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดตรังว่าจะสามารถคลี่คลายคดีและสอบขยายผลจับกุมมือปืนและผู้จ้างวานได้ในเวลาไม่ช้าก็ต้องคอยดูโฉมหน้าของคนร้ายกันอีกทีว่า หน้าตามันจะเหี้ยมสักแค่ไหนถึงยิงได้แม้กระทั่งหญิงชราที่ไม่มีทางสู้ ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ